เสียงกรีดร้องและเสียงคำรามที่ดังกึ่งก้องกังวานอยู่ไม่ไกลโลกที่กำลังจะแตกสลายหายไป ชีวิตนับล้านดิ่งจมลงสู่ความมืดมิดที่เงียบสงัดและเย็นเฉียบ และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เราจำได้ ฉันอยู่ที่ไหนกัน อย่าสำรวจรอบๆจังแต่ทำยังไงล่ะ มีแสงอยู่ด้านบนด้วยแฮะ เราคงอยู่ใต้ดินละมั้ง นั่นหนูใช่ไหมเนี่ย หนูตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วนั่นรูอะไรเนี่ยทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้น มันกำลังจะดูดเรา ไม่ ติดอยู่กับหนูซะแล้วอ่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาเถอะนะ ช่างมันก่อน อย่างน้อยตอนนี้ฉันก็สามารถสำรวจรอบๆได้แล้วล่ะ อยู่ในพื้นที่กว้างแล้วนี่มันทางเดินงั้นเหรอ มีคบเพลิงเรียงไปตามผนังด้วยล่ะ เหมือนจะอยู่ในทางเดินใต้ดินแต่เพดานมันดูคล้ายถ้ำจังเลยฮะ บางทีอาจจะมีทางแถวๆนี้ก็ได้ ไปทางนี้แล้วกัน จิตจิตมีมนุษย์อยู่ใกล้จิตจิต มีมนุษย์อยู่ใกล้งั้นเหรอ นายเบื่อที่จะจัดการหนูยักษ์กับค้างคาวนั่นแล้วเหรอ อย่าดูถูก dungeon เพราะแค่ชั้นแรกมันง่าย ยิ่งลงไปลึกเท่าไร monster ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น dungeon งั้นเหรอ ที่นี่คือ dungeon ใต้ดินอย่างในเกม หรืออะไรทำนองนั้นนั่นเหรอแล้วเดี๋ยวอะไรคือเกมล่ะ เยี่ยมมากตัวนี้ข้านี่ใช่ย่อยเฉียวนะ อย่าได้ประเมินมันต่ำไปล่ะ ถึงจะเป็นแค่ตัวนี้วัตถุดิบจากมันก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ฉันสัมผัสได้ถึงรูที่อยู่บนพวกมนุษย์ แต่ว่ามันไม่เหมือนกับของหนูพวกนั้นที่ดูดเราเข้าไป ดูเหมือนพวกเขาจะมองไม่เห็นเราด้วยสิ จะว่าไปไอ้หนูตัวนี้มันโจมตีมนุษย์ทันทีที่เห็นเลยนะ เหมือนจะเรียกว่า อะไรนะ หรือว่าพลังงานนั่นยังคงเหลืออยู่ในนี้น่ะ ใช่แล้วล่ะ ถ้าพวกมันตกอยู่ภายใต้ของ dungeon พวกมันจะไม่กลายเป็น monster ที่โจมตีมนุษย์ แต่เรื่องแบบนั้นน่าจะเกิดขึ้นในชั้นล่างนี่นะ ถึงจะมีบางตัวหลบหนีออกมาได้ แต่ก็มี barrier อันแข็งแกร่งคอยปกป้องทางเข้าอยู่ มันหลุดออกมาไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นหรอก ฉันน่ะเคยเป็นมนุษย์ คิดว่านะ เจ้านี่ดูคล้ายแมลงเออร์วิ่งจังเลยแฮะ แต่ว่าตัวใหญ่จังเลยวุ้ยยังกระโดดตัวที่แล้วเลย มนุษย์คนนั้นพูดถึงอะไรบางอย่าง ที่ว่า monster ตัวใหญ่ขึ้นเพราะเวทมนต์งั้นเหรอ สงสัยต้องลองค้นหาพวกมนุษย์สักหน่อย ถ้าอยู่ใกล้ๆพวกมนุษย์ก็จะได้เรียนรู้อะไรๆอีก และก็อาจจะจำอะไรขึ้นมาบ้างก็ได้ อะไรวะนั่นฮูล่าเลยอยากกินแมลงเออวิ่งตัวนี้เนี่ยนะ เจ้านี่ตัวใหญ่จังแฮะ ดูเหมือนค้างคาวชะมัด ถ้าเราบินได้ก็น่าจะไปไหนมาไหนง่ายกว่านี้ เริ่มจากเกาะขาเจ้านี่ก่อนแล้วกัน มาลองกันสักตั้ง นั่นไง มีรูตรงนั้น โอเค ทีนี้เราก็เคลื่อนไหวได้อิสระมากขึ้น ยังไงซะ เราก็บินไปไหนมาไหนได้ ดูเหมือนการบินจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเนี่ย โอ้น่ามาดูนี่นะ เด็กผู้หญิงงั้นเหรอ บางทีอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากเธอก็ได้ ถ้าตามเธอไปนะนะ
แกมนุษย์แสนอร่อยแก
อ้าว นี่มันค้างคาวกินคนนี่หว่า ถ้าทางจะเป็นปัญหาแฮะลองแบบนี้แล้วกัน Monster หยิบลูกธนูแล้วก็ เฮ้ นี่มันค้างคาวยักษ์ใช่ไหมเนี่ย ได้ยินว่าพวก monster มันดุร้ายกว่านี้นี่ ตกมาจากฟ้าแบบนั้นเจ้านี่ซุ่มซ่ามน่าดูเลยนะ ฉันชื่อมิน่า เธอเข้าใจที่ฉันพูดไหม